ติดตามชมหนังสือรุ่นพลอย พลอย Yearbook ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และรับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับโอ้วันนี้แบบ exclusive มากๆพี่แบงค์
ใช่น่ะดูสิเยอะไปหมดเลยแล้วลานตามากความสวยความหล่อ
ใช่ไหม วันนี้นะคะเราอยู่กับนักแสดงจากเรื่องหนังสือรุ่นพลอย เดี๋ยวให้แบบว่าแนะนำตัวทีละคนกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ เจมี่จุฑาพิษนะคะ รับบทพลอยเนิร์ดค่ะ
พลอยเนิร์ด
ปันปันสุทตาค่ะ รับบทเป็นพลอยสวยค่ะ
พลอยสวย
น้ำตาล ทิพนารีค่ะ รับบทเป็นพลอยกิจค่ะ
พลอยกิจ
กิจกรรม
ค่ะ ฟิล์มรัชชานันท์ค่ะ รับบทเป็นพลอยแสบค่ะ
พลอยแสบ
อ้ายสรัญชนาค่ะ รับบทเป็นพลอยจางค่ะ
พลอยจาง
ครับผมม่อนธนชัยนะครับ รับบทเป็นคลามครับ
จะเป็นพลอยก็พลอย
ไม่มีคลามอย่างนี้แหละครับอ๋อไม่พลอยแล้วโอเคครับ
เอิร์ธพิรพัฒน์วัฒนาเศรษฐศิริครับ รับบทเป็นทัพชนะครับ
จุงอาเชนครับรับบทเป็นพงตะวันครับ
ครับท่อปฐมพงศ์ครับรับบทเป็นปีใหม่ครับ
เหมือนว่ายังมีอีกหนึ่งคนปะคะ
ใช่ครับ จิมมี่ครับ
ผู้พี่ปันปันครับ
อ๋อต้องให้ปันปันแนะนำเลยพูดเลย
คุณหมอจิมมี่นะคะ รับบทเป็นเมฆ
เราอยู่กับนักแสดงเรื่องหนังสือรุ่นพลอยเนาะหลายๆคนก็คงจะแบบว่าสงสัยว่าหนังสือรุ่นพลอยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมหนังสือรุ่นอย่างเดียวไม่ได้หรอทำไมต้องมีพลอยด้วย
ด้วยความที่เรื่องนี้นะครับมีพลอยหลายคนมากอย่างที่ทุกคนได้ทวนกันไปเมื่อกี้นะครับผมพลอยเนิร์ดพลอยสวยพลอยกิจพลอยแสบและพลอยจางครับผม ครับผมเรื่องเป็นต่อยังไงนะครับ
ไม่คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง 5 คนที่ชื่อพลอยเหมือนกัน แล้วก็เรียนห้องเดียวกัน แล้วก็สนิทกันตั้งแต่สมัยมัธยม
ค่ะ
แล้วก็เล่าเรื่องไปจนเล่าเรื่องถึงความสนิทเขาจนเขาโตขึ้นไปในชีวิตปัจจุบันก็คืออายุ 30 กว่าทำงานเงี้ยแต่ประเด็นคือมันเกิดเรื่องปัญหานิดหน่อยในหนังสือรุ่นเนี่ยเบอร์โทรของพวกเราสลับกัน มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นว่าแบบเอ้ยเราไปไม่ถึงจุดเป้าหมาย เพราะว่าบางอย่างมันถูกไขว้ด้วยเบอร์ที่ผิดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆ ใช่เป็นเรื่องของแบบ friendship ของพวกเรา
อย่างเช่นผู้ชายมาจีบก็มาจีบผิดคน
อะไรทำนองนั้นก็เลยเหมือนจะต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาแบบมาช่วยกันแบบไขว่าแบบสิ่งที่เข้าใจผิดมันไม่ใช่แบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
เรามารู้ตัวตอนไหนว่ามันแบบไขว้กันสลับกัน ผ่านมานานไหมคะ
12 ปีเนาะ
12 ปี
มันก็เลยเหมือนแบบเป้าหมายในชีวิตหน้าที่การงานบางอย่างแต่ละคนมันก็เหมือนแบบถูกสลับกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้รับโอกาสที่ควรจะได้รับอะไรเงี้ย
จุดเริ่มต้นคือจากหนังสือรุ่นนี้เอง
ใช่ฉันชอบพล็อตนี้นะพล็อตแบบเบอร์สลับกันแล้วแบบทำให้แบบว่า ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยอะไรเงี้ยพูดถึง character แต่ละคนดีกว่าเนาะแบบว่าแต่ละคนมี character อย่างไรบ้างเนาะ
พลอยเนิร์ดนะคะก็เป็นสาวเนิร์ดค่ะตามชื่อก็จะเป็นคนที่แบบว่างๆอ่าน Sapiens อะไรเงี้ยค่ะใช่ แต่ว่าพอโตมาแล้วอ่ะจำเป็นจะต้องแบบ
เซเปียนคืออะไร
เซเปียน
อะไรคืออะไรพี่
หนังสือ
นี่ไงเซเปียนเซเปียนไงไม่เคยรู้หรอ
อะไรอะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันได้ยิน
จุดกำเนิดของมนุษยชาติ
อ๋อที่เป็นหนังสือเล่มขาวๆอะพี่
ใช่
บ้าขาวใช่ไหม
แต่ว่าพอดีตอนโตมาต้องมารับช่วงต่อธุรกิจของคุณแม่ ก็เลยแบบจากเด็ก introvert เด็กที่ไม่ได้ชอบแบบเรียกว่าอะไรเป็นจุดเด่นเป็นจุดสนใจอะไรชอบอยู่กับตัวเอง ต้องกลายมาเป็นคนที่แบบต้องมาคุมคนทั้งบริษัทอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบจุดเปลี่ยนของตัวละคร
อ่ะพลอยสวยพลอยสวย
พลอยสวยก็จะเป็น character แบบเป็นเหมือนสาว comedy นิดนึง ชีวิตโคจรอยู่กับความสวยอยากสวยอย่างเดียว ไม่ได้สนใจประเด็นอย่างอื่นเลย แล้วก็เป้าหมายสูงสุดในชีวิตก็คืออยากมีแฟน อยากมีความรักที่ดีอย่างนี้ค่ะ ใช่ก็คือไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่ได้สนใจอะไร อยากได้ผู้ชาย ไปเรื่อยๆไปวัน
แต่ระดับผู้ชายอย่างแบบเมฆอะเข้าใจปะตัวท็อปอะมาชอบนะแกแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบไม่ได้เป็นแฟนกัน
ๆเพราะว่าพลอยสวยโง่ เมฆเขาชอบคนฉลาด เขาพูดชัดตั้งแต่แรกแล้วไงคะว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงโง่อะไรเงี้ยแล้วพลอยสวยในเรื่องมันแบบไม่ค่อยเรียนหนังสือ ไม่ค่อยอะไรไม่สนใจอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไปตามจีบเขา
ก็ต้องตามลุ้นนะว่าแบบเขาจะแบบสมหวังกันยังไงนะอ่ะพลอยต่อไปค่ะพลอยต่อไปพลอยกิจ
ค่ะพลอยกิจก็ตามชื่อเลยค่ะ กิจกรรมค่ะ เป็นหัวหน้าห้องเป็นประธานนักเรียน เป็นเด็กเรียนแบบหน้าห้อง 4.00 อะไรเงี้ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบทุกคนจะมองว่าโตขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าใช่แต่ว่ามันดันกลับกันชีวิตพลอยกิจคือแบบไม่ประสบความสำเร็จทำตามความฝันไม่ได้เขาจริงๆเขาชอบแบบงานคราฟต์งานปั้นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ทำไม่ได้อยู่ดีเลย จริงๆเส้นเรื่องของพลอยกิจจะเป็นดราม่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเราชอบ transition มากตอนช่วงที่เขาอยู่มปลายเนาะชีวิตเขารุ่งโรจน์มากตอนนั้น เพื่อนๆแบบจับตามองว่าอุ้ยอีนี่ยังไงก็แบบเลิศมันจบไปมันเลิศแน่อะไรเงี้ยเราตัดภาพปัจจุบันมันเซ็งล้าน แล้วมันก็แบบพูดบางคำออกมาที่แบบโอ้ character เปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยอ่ะต้องไปดูกันนะคะอ่ะพลอยแสบพลอยแสบเออตัวตีอันนี้เป็นตัวตีของโรงเรียน
ตัวตีก็ตามชื่อเลยคือพลอยแสบ เป็นลูกเจ้าของค่ายมวยก็เลยจะมีความเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยหัวร้อนง่าย ใจร้อนปากจัด
แต่ฟิล์มคือแบบว่าจะตีนะ EP 1อ่ะเออจะตีนะ
จ้องจะตีอย่างเดียวอีกกิจ
ยายขี้ฟ้องอ่ะ
ยายขี้ฟ้อง
เขาเป็นคนจดชื่อไงเวลาแบบมีใครคุยกันในห้องอะไรเงี้ย
รู้สึกมันไม่พอใจไงว่าแค่เรื่องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องฟ้อง
มันเป็นหน้าที่ของหัวหน้าห้อง
อ๋อ
หรือเขามีแบบสายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีสาย
เออปลอกแขนปลอกแขน
มียศครับ
มียศ
อ่ะพลอยสุดท้ายพลอยสุดท้าย
ค่ะพลอยจาง
พลอยจางทำไมแบบ จางอันนี้คือจางอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วมันมาจากนามสกุลเขานามสกุลจางศิลานนท์แต่ว่าเหมือนด้วยบุคลิกของเขาอะเขาเป็นคนค่อนข้างจืดจางเงียบๆไม่ได้โดดเด่นในเรื่องอะไรไม่ได้จะหลีดใครเพื่อนว่าไงว่าตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือน เราก็จะเป็นคนจืดจางบางทีเพื่อนก็อาจจะลืมเราไปบ้างเป็นคนแบบไร้ตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มีความดราม่านะใน EP 1ต้องไปดู
ที่สุดแล้ว
เออ ชีวิตเขาอ่ะ
ซีรีส์ดราม่าหรอ
มันมีแบบแกเข้าใจคำว่าชีวิตคนไหมมันแบบมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันผ่านไป12 ปีอ่ะ
เรื่องนี้มันจะเดินพล็อตโดยการแบบเล่าเรื่องของแต่ละพลอยไปเรื่อยๆแต่ว่าทุกคนก็จะปนกันอยู่แล้วแต่ละคนก็แบบมันจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ feeling ของแต่ละตอนมันจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างของตอนนี้ก็จะแบบดราม่า ครอบครัวอย่างของตอนไปก็จะแบบพลอยสวยก็จะ comedy ตลกอะไรเงี้ยก็จะมีหลาย taste ในเรื่องเดียว
หลายเรื่องราวเนาะของเรื่อง5พลอย
feeling flashback เดินเข้าห้องเก่าไปเจออะไรก็นึกถึงสิ่งนั้นก็พูดถึงอะไรเงี้ย
เป็น
ฝั่งผู้ชายบ้างฝั่งผู้ชายบ้างเดือนโรงเรียนของเรา
ครับผมก็รับบทเป็นครามนะครับตามชื่อเลยครับครามแบบว่าครามดาวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นผู้ชายแบบนิ่งๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยู่กับพลอยกิจส่วนใหญ่เพราะว่าเราเป็นเด็กแบบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
feeling เป็นแบบว่า brand ambassador ของโรงเรียนนั้น ทำงานกับประธานนักเรียน
ใช่แล้วเส้นเรื่องของเราก็จะอยู่กับพลอยเนิร์ดเพราะว่าด้วยคุณพ่อเราเป็นแบบลูกน้องบริษัทของคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณพ่อเสีย ครับผมเราก็เลยแบบเหมือนเปลี่ยนตัวเองตอนโตเพื่อแบบอยากให้ดีพอสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นครับ
พระเอกสุด
ครับ
ครับก็ทัพชนะครับ ตามชื่อเลยไม่เคยพูดไม่เคยแพ้ ด่าเก่งสุดๆ EP แรกก็ด่าแล้ว
แม้จะรู้ความจริงแล้วก็หาทางให้ตัวเองชนะได้
ใช่
EP 1อ่ะ
ใช่ก็คือเจอหน้านางเอกก็คือด่าเลยเพราะว่าใน character ก็คือเป็นนักกีฬาของโรงเรียนครับแล้วก็จริงๆแล้วเขาเป็นคนเกเรนะตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาเป็นคนรักเพื่อนมากๆอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนขอความช่วยเหลือก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยตลอดเวลาอะไรเงี้ย ครับผมแต่มี conflict กับพลอยกิจตลอดเวลา
รับไม่ได้ไงมีผู้ชายคนอื่นโทรมาแบบสารภาพ
เสียใจไง
เสียใจเขาเสียใจ ฉันชอบมากนะซีนที่โปรยแบบผ้าเช็ดหน้าลงไปให้เอ้ยทิชชู่ลงไปให้
เขาก็ยังมีความแบบซึ้งอยู่แบบ
มันมีความ
น่ารักอยู่
มันมีความแบบอยากช่วยแต่ก็แบบเก๊กอยู่อะ
ขี้เก๊กขี้เก๊กครับผม
สงสารเขาบ้างนะเขาเจอหนักมากในเรื่องเออร้องไห้
สงสารนะ
ร้องไห้เก่งมาก
ร้องจนเหนื่อย
ครับประมาณนี้
อ่ะต่อไปค่ะ
ครับผมของผมเป็นพงตะวันครับเป็นลูกกำพร้าที่อยู่บ้านของเดชดำรงหรือว่าบ้านของพลอยแสบนั่นเองครับผม ก็ของผม character ก็จะมีความแบบเป็นคนช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้ชายปกเปียกอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ไม่ soft เป็นแบบดูแลตัวเองไม่ได้ก็จะให้แบบพลอยแสบเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ปกป้องผู้ชายตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือทุกชีวิตให้พลอยแสบดำเนินแนวทางให้อย่างเงี้ยหรอ
แต่เขาก็ แกล้งผมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่ใช่
ลูกคนเดียวไม่ชอบมาก
ใช่เหมือนผมเหมือนไปแย่งความรักจากพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นแบบนั่นแหละครับ ก็จะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ใช่ใช่ใช่
คนสุดท้าย
รับบทเป็นปีใหม่ครับก็จะเป็นสาย support พลอยจางก็จะแบบเหมือนแอบชอบแล้วก็แบบเหมือน ชอบในทางเดียวกันเขาชอบแบบเหมือนเขียนเรื่องการ์ตูนเราเป็นคนชอบวาด การ์ตูนอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนจะมีสิ่งที่เราแบบวาดฝันตั้งแต่เด็กก็แบบ โตมาเลยอาจจะแบบเหมือนร่วมงานกันนะในทำแบบในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าทางเส้นเรื่องผมก็จะค่อนข้างมีแบบมีความดราม่าค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีเหตุที่แบบเหมือนไม่สมหวังกับความรักอยากจะสารภาพรักแต่ก็มีเหตุทำให้แบบเหมือนไม่ได้บอกอะไรเงี้ยแล้วปล่อยให้เวลามันผ่านไปอะไรเงี้ยครับ
แล้วนั่นก็คือทั้งหมด10ตัวละคร มีใครพูดแทนคุณเมฆได้ไหมคุณเมฆเขาคือใคร ตอนนี้
พลอยสวยเพราะว่าคู่ของเขา
เมฆก็คือเป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งก็คือแบบรักการเรียนแต่เขาก็มีเพื่อนของเขาก็คือเป็นผู้ชายปกติที่เนิร์ดนั่นแหละก็คือเอาเสื้อเข้ากางเกงอะไรเงี้ยเขาจะมี vision ของเขาว่าต้องทำสิ่งที่ถูกต้องต้อง ใช่แล้วพอมาเจอพลอยสวยที่เป็นแนวแบบว่าหลุดออกจากกรอบงงๆไม่เรียนหนังสืออะไรเงี้ยเขาก็แบบเอ้ยจะชอบหรือจะไม่ชอบจะอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูไป
อุ้ย character ก็ตรงข้ามกันอยู่นะ
ใช่อุ้ยแต่พอเขาโตมาเขาหล่อเลย ใช่ไหมพอเขาจบ
โตมาก็คือเด็กก็เป็นเด็กเนิร์ดไงคะใส่แว่นอะไรเงี้ยแต่พอโตมาก็คือกลายเป็นแบบว่าทำธุรกิจเป็นแบบคนดูดีคนหนึ่งเลยใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากให้แบบว่านักแสดงหญิงของเรานะคะอยากให้แบบว่า นึกภาพตัวเองตอนที่อันนี้คือไม่ใช่ตัวละครแล้วเอาเป็นตัวเองตอนม.ปลายคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นพลอยแบบไหน
คิดว่าตัวเองเป็นพลอยแสบค่ะแต่อาจจะไม่ได้แสบเท่านี้แต่แค่รู้สึกว่าผสมกับพลอยกิจแต่ไม่ได้เป็นเด็กเรียนเท่าพลอยกิจจะอยู่เป็นเหมือนแบบกลางๆเด็กกลางห้อง ขอเรียนไม่ต่ำกว่าแบบ 3.5 อะไรอย่างเงี้ย อะไรทำนั้นแต่เน้นกิจกรรมแล้วก็แกล้งเพื่อนตามวัยอะไรเงี้ยก็โดนแกล้งสลับกันไปคือไม่ได้แบบว่าจะแกล้งกันแบบเอาเป็นเอาตายอะไรเงี้ยเป็นเด็กสดใสทำกิจกรรมค่ะ
แสบนิดนึงติดแสบ
ใช่ นี่ดีกว่าน่าสนใจ
อ่ะปันถ้าเกิดว่าเป็นช่วงมปลายก็จะเป็นพลอยจาง ถ้าอยู่ในโรงเรียนจะเป็นพลอยจางแบบว่าจะแบบไม่ค่อยยุ่งกับใคร ไม่ค่อย เรียนหนังสือเรียนแต่ว่าแบบจะไม่ได้แบบทำกิจกรรมไม่ได้อะไรกับใครมากไงแต่ถ้าเกิดว่า ตอนอยู่มปลายแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่แบบมาทำงานข้างนอกเจอเพื่อนข้างนอกก็จะเป็นพลอยแสบ เด็กๆก็จะเป็นเด็กแสบๆนิดนึง ใช่ค่ะ
เอาหมายถึงว่าเวอร์ชันฮอร์โมนก็จะเป็นแสบนิดนึง
ใช่ใช่
เวอร์ชันโรงเรียนก็จะจาง
ตอน15
อ๋อยังเรียนมัธยมอยู่
เรียนมัธยมอยู่ใช่
เด็กมากนี่เป็นดารารุ่นพี่เลยเนี่ย
ก็น่าจะเป็นพลอยเนิร์ดผสมพลอยกิจเนี่ยนะคะเพราะว่าจริงๆก็เป็นคนค่อนข้างเนิร์ดค่ะก็ชอบอ่านหนังสือชอบเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่า
hot nerd
ก็ประมาณนึง
เอาสิ ต้องให้นะ
แต่ว่าก็ชอบทำกิจกรรมด้วยอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้ introvert เท่าพลอยเนิร์ดขนาดนั้นค่ะ
ก็แบบช่วยกิจกรรมที่โรงเรียนอยู่
ใช่ใช่
ไอ้คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นพลอยกิจ
พลอยกิจเลย
ใช่
เก่งรอบด้าน มาก
เนี่ยทำหลายหาทำไปเรื่อย <laughs> ทำหลายอย่าง
ตอนม.ปลายทำอะไรอะครับแบบ หลักๆเลยทำได้ไหมครับ
ก็จริงๆก็เริ่มทำงานแล้วด้วยก็ถ่ายด้วยเรียนด้วยทำกิจกรรมโรงเรียนด้วยทำทุกอย่างที่มีให้ทำมีอะไรให้ทำทำหมดเลยค่ะ ใช่
ก็เลยเป็นพลอยนิเทศ
ใช่ก็เลยเป็นพลอยนิเทศแต่ตอนอยู่นิเทศไม่ทำอะไรเลย <laughs> นี่จริงๆคณะเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย3 คน
สาวนิเทศเขาจะแบบเวลาเขาคุยกันนะในกองอ่ะแบบ speak English อ่ะ3 คน
หรอ
เด็กศิลปกรรมอย่างเราก็
หายไปก่อนเลย
พลอยจางได้
จางไปแล้ว
น้องฟิล์มเหรอคะลูก
ของฟิล์ม ถ้าในตอนเรียนมีทุกพลอยเลยถ้าตอนประถมจะเป็นพลอยเนิร์ดตอนม.ต้นจะเป็นพลอยแสบม.ปลายเป็นพลอยกิจมหาลัยเป็นพลอยจาง
แล้วพลอยสวยอ่ะตอนนี้ไงคะตอนนี้
เลยเหรอ
สวยทุกตอนสวยทุกตอน
เบิร์ดมันอยากแค่ชมเพื่อนว่าสวยเอาจริงน้ำตาล
เวลาใครเรียกพลอยสวยในกองเนาะ
หันหมดเลยเหรอ
พลอยสวยอยู่ไหน
หันทุกคน
หันทุกคนเลยเหรอ
อ่ะหนุ่มๆบ้างหนุ่มๆบ้างถ้าแบบว่าสลับกัน ในเรื่องเนี้ยเขาแบบว่ามีชื่อผู้ชายซ้ำกันคิดว่าน่าจะชื่ออะไรแล้วก็แบบมี character แบบไหน
ยากว่ะชื่อ สุรเดช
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 พ่อกู
อันนี้เพื่อนม.ปลายอันนี้เพื่อนม.ปลายเลย
เราถ่าย พ่อชื่อสุรศักดิ์ ชอบมาก
โอ้โห ชื่อเอิร์ธนะ
ห้ามพูดห้ามเอาสุรศักดิ์นะเพื่อนเจ็บปวด
ไม่บอกว่าถ้าชื่อในบรรดาทั้งหมดเนี่ยผมจะได้ยินเอิร์ธบ่อยสุด
เอิร์ธ
เอิร์ธ
น่าจะเยอะสุด
น่าจะเป็นคน
เอิร์ธไหนเอิร์ธไหนเอิร์ธไหนอยากเป็นเอิร์ธแบบไหน
เอิร์ธแบบไหนอ่ะเป็นเอิร์ธแบบแสบๆมาแล้วครับ
แสบ
แสบ
ทุกคนแบบติดแสบเนาะ
คนในวงการไม่ปกติหรอครับ
กูชอบคำว่าคนวงการไม่ปกติ ถ้าปกติ
เป็นเอิร์ธ
ในวงการ
เอิร์ธแบบไหน ไม่ใช่ดีเอิร์ธแน่นอนนะ เอิร์ธ
เราก็ต้องมีมุม
จริงอาจจะเป็น
ชื่ออื่นก็ได้นะมันต้องชื่อเอิร์ธก็ได้นะ
ถ้าแบบเปรียบเทียบกับพลอยก็น่าจะง่ายกว่าแบบเป็นแบบ
พลอยสวยปะ
เป็นพลอยสวยฮะ
เป็นพลอยหล่อ
เป็นพลอยหล่อเป็นพลอยเนิร์ดด้วยเป็นพลอยแสบอะไรนะ
ไหนที่ว่าเนิร์ด
เนิร์ดก็คือตั้งใจเรียนไง
เนิร์ดกี่โมง
อะไรนะ
กี่โมงเนิร์ดตอนไหน
จริงๆตอนม.ต้นเอ้ยตอนแบบเป็นตอนแบบตอนที่เรียนนะเป็นเด็กหน้าห้องครับ
จริงเหรอเคยสอบอันดับที่ดีที่สุดคือสอบได้ที่เท่าไหร่
อันดับที่ดีที่สุดใช่ไหมที่ดีที่สุดที่แบบจำได้แล้วแบบโอ้ยทุกคนแบบพูดถึงก็คืออันดับ6ของ จังหวัด ใช่
ไม่ใช่โรงเรียนด้วยนะ
ของจังหวัด เพราะว่าจำได้ก็คือแบบพอได้ตำแหน่งอันดับที่6อ่ะก็คือแบบผอเขาเรียกไปชมในห้องอะไรอย่างงี้ ใช่
โอ้ยพี่โจ
นะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็อวดเบาๆครับใช่แต่พอ
ถึงได้บอกไงว่าเป็น perfect man
อ่าใช่
ประโยคเดียวทั้งหล่อทั้งเก่ง
เป็น all rounder all rounder
เขิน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 
อ่า
จูเก่ง
เพชรยอดมงกุฎเพชรยอดมงกุฎ
ใช่แต่คือเล่าแต่เรื่องดีๆไง <laughs> เล่าแต่เรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมหน้าเจนนี่ดูไม่เชื่อเนาะ
ตัวอย่างที่ดีของเยาวชน
ใช่ใช่ใช่
เริ่มเป็นละ
คุณเอิร์ธค่ะ
พี่
ครับก็เอาเปรียบเทียบกับพลอยละกันเพราะน่าจะเป็นพลอยจาง ตอนมัธยมนะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเงียบๆ introvert อะไรอย่างเงี้ยแต่กิจกรรมก็ทำนะแต่แค่แบบว่าเวลาอยู่ส่วนตัวเราก็เฉยๆไม่ได้คุยกับใครเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม จะเป็นเด็กกลางๆห้องจะไม่ค่อยได้มีปากมีเสียงเท่าไหร่
ตรงเนี้ย introvert เยอะ เพราะ extrovert มีแค่เราไง
<laughs>
ฉัน introvert กล้า
ครับประมาณนี้ครับ
ครับเป็นพลอยแสบแล้วกันครับ แต่ก่อนดื้อครับชอบแบบเหมือนกับถ้ามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบขึ้นสแตนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ชอบร้อนๆใช่ไหมเราก็จะแบบพยายามหาลู่ทางหนีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็แบบ ไม่ค่อยเข้าห้องเรียนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆในเรื่องเนี้ยตัวละคร10ตัวนี่คือแบบว่าย่นย่อ คนไทยทั้งประเทศเรานะมันมีครบทุก character แล้วอะแบบในวัยเรียนอะไรเงี้ยว่าใครเป็นคนอะไรยังไงอะไรเงี้ย มันมีบ้างไหมมีแปลกๆกว่านี้อีกไหมนอกจาก character พวกนี้แล้วว่าไม่มีแล้วนะ ก็น่าจะมีอยู่บ้าง ถ้าเราเข้าไปก็น่าจะมีอยู่ใช่ไหม
แล้วคุณพี่จะเป็นพลอยอะไรอ่ะ
พี่น่าจะเป็นพลอยอยากเด่นมั้ง พลอยหาซีนเลย
สวยไง
พลอยเต้น cover
ชอบเต้นเหรอ
เขาเต้น cover
พลอยเต้นพลอยเต้น
พลอยเต้น
เราเต้น
ใช่ พลอยเต้นพลอยเต้น
พลอยเต้นได้
พลอยอยากเด่น
เนี่ยพลอยร้อง
พลอยร้อง
ร้องเพลง
ร้องเพลงตลอด
แบงค์อยากเป็นพลอยแบบไหนพลอย
พลอยโจ๊ะ ใช่อะไรแบบตลกตลกโจโจอะไรเงี้ยเพราะแบบชอบดูหมอลำมารู้พี่เพิ่งชอบดูหมอลำดูตลกหมอลำมาก็เลยแบบพลอยโจ
ตอนเช้า
TikToker นะคะว่าไม่ได้
เรื่องนี้เป็นการรวมตัวของนักแสดงเยอะมากแบบว่า10คนเลยทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยเหมือน feeling เราแบบเบญจาคีตาความรักจำได้ไหม เกิดไม่ทันอะไรอย่างงี้
เบญจา
ทันปะ
พี่ feel นั้น
ใช่ไหมแบบว่า5คู่แบบว่าซีรีส์วัยรุ่นอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากรู้ว่าแบบแต่ละคู่เนี่ยเขาแบบว่ามีแบบความสัมพันธ์อย่างไรกันบ้างแบบว่ามี conflict อะไรกันบ้างเอาแบบพอสังเขป
คู่กับนี่เลยค่ะทัพชนะ ทุกคนรอคอยนะคะเพราะว่าจริงๆเราเอิร์ธกับน้ำตาลเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มสว แล้วก็เป็นดาวเดือนคู่กันด้วย แต่ยังไม่เคยได้เล่นคู่กันสักที เรื่องแรก คือหนูเป็นตัวแทนเอกการแสดงแต่ว่าเอิร์ธเขาได้เป็นตัวแทนศิลปกรรมแล้วได้ที่2มหาลัยเห็นไหมล่ะ ความหล่ออ่ะ
เห็นไหมล่ะ ถึงคุณนะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปใหม่หนูจะเอาที่1ค่ะ เท่านั้นแต่ตอนนั้นหนูสู้ใครไม่ได้นะคะก็เลยได้ที่2ของคณะ ใช่ก็ได้เล่นคู่กับเอิร์ธในเรื่องมันก็ขมๆนิดนึง แต่ก็มันเป็นยังไงเดีย คือมันเป็นความเข้าใจผิดของเขาอะคือหนูรู้สึกว่าหนูไม่ผิดอะไรเลยอะแต่มันเป็นความเข้าใจผิดของเขาที่ไปเข้าใจว่า หนูแบบ คบซ้อนอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่โอเคพอโตขึ้นมันก็เหมือนแบบ พอค่อยๆรู้ความจริงมันก็เหมือนแบบจริงๆเขาเนี่ยแหละก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆเรามาตลอดคอยช่วยเหลือเราในวันที่เราไม่เหลืออะไรแล้วก็ยังมีเขาเนี่ยแหละอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเราเองที่ เรามีความสัมพันธ์หลังจากนั้นเราก็มีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมันเลยทำให้เกิดปมในใจว่าแบบ เราคล้ายๆพลอยสวยเลยเราไม่ประสบความสำเร็จในความรักมันเลยทำให้เราอ่ะไม่กล้าที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับใครอะไรเงี้ยไม่ก็เป็นเพื่อน ยังปิดใจเป็นแบบ friend with benefit จะดีกว่าอะไรเงี้ย
เอาละเริ่มแซ่บ
เริ่มแล้วเริ่ม spoil
มันมีหลาย benefit นะ
มีหลายแบบก็ต้องลองดู
ของพลอยแสบกับพงตะวัน ด้วยความที่พลอยแสบอยากเป็นลูกคนเดียวแล้วเกิดในครอบครัวเจ้าของ
ค่ายมวยเดชดำรงครับ
ใช่แล้วเขาเนี่ยเป็นเหมือนคนที่เอามาฝากเลี้ยง
ลูกกำพร้า
เด็กกำพร้าที่มาฝากเลี้ยง แล้วพลอยแสบก็เลยไม่ชอบพงตะวัน แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องแยกกันไปเติบโตแล้วพออายุ30พอพลอยแสบโตเนี่ยเขาติดหนี้คริปโต เลยจะกลับมาทวงมรดกคืนจากพงตะวัน
ใช่ใช่คือเนี่ยไม่ใช่ผมติดหนี้คริปโตเขาติดหนี้คริปโต
ใช่ใช่ตัวพลอยแสบติดหนี้คริปโต
ติดดอยเหรอ
ใช่
คือมันไม่มีทางออกแล้วนอกจากเอามรดกขึ้นมา
ใช่แต่ว่าก็มีเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับค่ายมวยนิดหน่อยก็ต้องมาลุ้นกันว่าเส้นเรื่องมันจะเป็นยังไงไปทางไหน
สุดยอด
กี่ EP เนี่ย
มันดราม่า
ประมาณ100ค่ะ เป็น
นะ
feel เป็นต่อค่ะ
ดูนะ
100 EP คนละ
แต่มันดูปัญหาเยอะอะมันดูปัญหาเยอะมันมีอะไรต้องแก้อะ อ่ะคุณราคาคู่ของคุณ
ค่ะก็ คือเหมือนที่บอกว่าเราก็มีความฝันร่วมกันตั้งแต่เด็กเนาะแต่ว่า ตอนจังหวะที่มันจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตมันก็เกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นระหว่างเราก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยต่างคนต่างไปมีชีวิตเราก็ไปแต่งงานแล้วก็มีลูกจนวันหนึ่งเราจับได้ว่า แฟนเราไปมีชู้แล้วก็ จะแย่งลูกเราไปจนไม่ให้เราเจอลูกอีกอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางให้ได้ลูกกลับมาแล้วก็ ได้วนกลับมาเจออีกรอบหนึ่งค่ะ
แล้ววันหนึ่งที่มันมีปัญหาเยอะมันก็ต้องได้เจอผู้ชายดีๆบ้างในชีวิตอ่ะ
พลอยสวยนะคะก็คือคำว่ามั่นใจตั้งแต่เด็กหรือว่าเป็นคนสวย แล้วก็ผู้ชายมาชอบเยอะมากแต่พอโตไปเรื่อยๆอ่ะก็คือมารู้ตัวเองว่าไม่เคยมีแฟนเลยคุยกับใครก็ว่องตลอดแล้วก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในความรักก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีความรักที่ดี ก็เลยแบบอยากจะย้อนกลับไปหาเมฆที่เหมือนกับเราเคยคุยกันตอนเด็กๆเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบเราถึงไม่ลงเอยกันแล้วก็ไปตามจีบเขาอะไรเงี้ยตอนโต
คู่นี้น่ารักคู่นี้น่ารัก
ใช่เป็น comedy น่ารักค่ะ
ต้องรอดูคู่นี้
ก็พลอยเนิร์ดนะคะก็คือถึงจริงๆจะเนิร์ดแต่ว่าก็ไปชอบพระเอกที่เป็นดาวโรงเรียนค่ะก็คือชอบผู้ชายหล่อแล้วก็เหมือนแบบ
เราชอบก่อนเหรอ
ก็หมายถึงว่ามันก็คือเป็นการแบบแอบชอบกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าคือเหมือนแบบตัวเราก็คิดว่าแบบเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบเราก็ได้อะไรอย่างงี้เพราะว่า
นั่นเป็น
เหมือนมันเป็นแบบมัน
เจออย่างเงี้ยหูแอปเลย
ใช่
อันนี้มันตัวละคร
sorry
นี่ sorry นะคะ
sorry นะคะ
อยากรู้เลยตอนอยู่ในกองคงสนุกน่าดูเนาะ
ประมาณนี้
โดนแกล้งมาโดนแกล้งตลอดไม่ยอม
เหมือนความสัมพันธ์ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบเราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้คู่ควรกับเขาเขาก็คิดว่าเขาไม่ได้คู่ควรกับเราอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบเหมือนก็จะมีเรื่องที่ คุณพ่อของตัวคามเขาแบบ เขาเสียชีวิตแล้วเขาแบบเป็นลูกน้องแม่เราเขาก็เลยแบบจะต้องแบบแม่เราก็เลยรับมาเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองแบบเรื่องฐานะอะไรเงี้ย
ไม่เหมาะสม
ใช่แต่ว่าตอนโตได้กลับมาเจอกันเพราะว่าเหมือนพอเราต้องมารับช่วงต่อคุณแม่เราก็ต้องแบบ เราต้องการเขาที่เป็นแบบเป็นพระเอกดังมากในเมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเรื่องราวที่แบบเราแล้วเหมือนเราก็ยังมีความเข้าใจผิดกันอยู่ก็เลยแบบ ใช่ก็เลยต้องมาก็ประมาณนี้
ต้องมาดูกัน
ต้องมาดูกันต้องมาดูกัน
อุ้ย ห้าคู่ก็คือ5 character น่าสนใจทั้ง5คู่เลยนะ
ทั้งห้าคู่เลยแล้วเขายังมีการแบบเขาเรียกอะไรมันเขาไม่ได้เจอกันแค่คู่ของเขาเขายังแบบว่าเจอกันแบบข้ามคู่นั่นนู่นนี่อีก
ความสัมพันธ์แบบพัวพันอย่างเงี้ยหรอ
เพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อนกัน
ตกใจ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะหนังสือรุ่นพลอยพลอยเซียบุ๊คค่ะทุกวันจันทร์อังคารนะคะเวลา 20:00 นทางช่อง GMM 25 ค่ะและรับชมย้อนหลังนะคะทางวิวเวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ฝากด้วยฝากด้วยนานๆเขาจะแบบว่ามีแบบว่าซีรีส์สัปดาห์หนึ่งมาแบบสองตอนเลยเนาะ ให้ได้ชมกันเนาะวันนี้ทาง NUNGNARONG ก็ขอบคุณมากๆเนาะ ใช่ทางเราถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะ reaction เดี๋ยวนั่งดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเราก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าเรื่องเราจะแบบจบอย่างไรหรือว่าดำเนินเป็นยังไงเนาะนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กด subscribe และสำคัญที่สุดลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ติดตามชมหนังสือรุ่นพลอย พลอย Yearbook ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และรับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง